เฮ้ยเพื่อนวันนี้เหงาๆว่ะโดนเหล่ากบาลมาในซอยพี่โอละไปบุกบ้านพี่โอกันไหมเรา
ได้เพื่อน
ท้า4v4นะ
อยากตบไก่พอดีเลย
ไปเลยเพื่อน เฮ้ย นี่ใช่บ้านพี่โอนะโมหรือเปล่าวะ ออกมาดิ อยากชนแคนว่ะ
มีแล้วพี่เสียงดังจังอ่ะ
พี่อยากชนแคนว่ะน้องพี่เองว่างไหมวะเห็นยิงหัวของผม
ก็ว่างๆอยู่ครับพี่
เรียกมาดิอยากเจอแล้วเนี่ย
ครับพี่
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ที่อาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
พวกเองมาจากไหนเนี่ย
มาได้บ้าครับเพิ่งไปซ้อมบอลมาครับ
มีอะไร ซ้อมบอลมาแล้วมาทำไมบ้านพี่เนี่ย
มาท้าชนครับ
ชนตี้
อยากเจอครับเห็นของผม
มึงไหวเหรอ
ไหมครับ
แล้วมึงมีเสื้อ ONAMO ได้ไงเนี่ยมึงขโมยเข้ามาหรอของปลอมแน่เลยเนี่ย
ของแท้ครับ
ของแท้เอาโอเค
แท้ก๊อป
มีฝีมือกันใช่ไหมเนี่ย
มีครับ
ไม่ใช่มาไม่พี่ตบนะ ตบเป็นไก่อ่ะ
ไม่ได้ไข่ต้มหรอครับ
พี่มี4 คนพอดีแต่พี่มีแต่แก๊งอนุบาลอะไรเพื่อนในทัน เอาปะล่ะ
เอาครับ
นี่ชื่ออะไรเนี่ย
เตชินครับ
กัปตันเตชินเติ้ล
เตือนครับ เบมครับ
เบม หัวเบ๊บเบ๊บเลยเด็นิ่มใครนิ่มสุดในเนี่ย มีไหมหรือตึงหมด
ตึงหมดครับ
เชื่อน่ากลัวคนดู ตอนนี้ผมเจอเด็กบุกบ้านนะคนดู4 คนมาจากบ้านไหน
หน้ากว้างครับ
ชุมชนนากว้างด้วย คือวันนี้เลิกเรียนมาซ้อมบอลเสร็จจะมาตบ ONAMO ต่อ เอางี้ถ้าใครแพ้เนี่ยหน้าขาวเอาไหม
เอาครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
ถ้าใครแพ้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้หน้าขาวนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสร้างห้องแล้วเอาน้อง4 คนเนี้ยเข้าห้องไปเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมนะท่านผู้ชมไปกันเลยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเองพร้อมมาวะฝั่งนากว้าง พร้อมมา
พร้อมครับ
โหมึงไหวปะเนี่ย
ไหว
เขาโหดนะเว้ย
8-0ไป
เชียร์ฝั่งพี่โอกด1คอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์เชียร์ฝั่งน้องกด2คอมเมนต์มาแล้วกดไลค์เด็กแว้นนะฝั่งนั้นน่ะพ่อดังด้วยมาพร้อมนะเพื่อน บอกกันนะครับว่าแก๊งเนี่ยไม่ธรรมดา ตึงจัด ใครแพ้หน้าขาวนะครับคนดูโอ้โหกูอาจ ONAMO อาจจะหน้าขาวนะอย่างเงี้ย ยังไงอันนี้ครับผมว่าไงครับ โอ้โหดูเดือดว่ะ ตาแรกของวันพี่โอด้วยคนดู แดง แดงนะแดงนะตัวนี้แดงตัวนี้แดง โอ้ยไม่โดนคนดู ไม่ดาวคนดู โอ้เจ็บมากเจ็บมากตัวนี้เจ็บมากตัวนี้เจ็บมากแต่เขาไม่ออกว่ะคนดูเขาไม่ออก เออสถานการณ์ตึงเครียดครับพูดลาไป2โอ้ยทีมนี้ผมโหด ทันมาไป2ดาว เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวไหวป่ะน้องไหวป่ะน้อง พันยาอยู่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  โอ้โหสถานการณ์ตึงครับสถานการณ์ตึงที่ผมเอาสุดด้วยเฮ้ยน้องเหลือคนสุดท้ายไม่ไหวหรอกมา โอ้โหทันมาเอาไป3
เปล่า
ไหวไปเนี่ย1-0แล้วนะ
ตอนแรกก่อนไก่
อ๋อตาแรกก่อนให้ไก่
บัฟ EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
โอ้โห ไอคนชื่อเบฟเนี่ยมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะปากมันแซบนะ เฮ้ยน้องอาจจะ70นะพี่ว่าถ้า70นี้ไม่ร้องไห้กลับบ้านนะ เอาว่ะ อุ้ยเดือดเดือดเดือด ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งครับ
เดี๋ยวไปดิไปซื้อ
ดาว
ตัว
เฮ้งงงงงง
โอ้โหอ่ะ
เอ้ยไม่ได้เล่นโปรฝีมือก็นั่งเล่นให้ดูอยู่เนี่ยก็ดูสิ
เอ้ย
อุ้ยแม่ง70แน่เลยคนดูใครอยากให้เอา70คอมเมนต์มานะครับกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วย จะดาว ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมดาว โอ้ยมันเอาจริงแล้วว่ะไอ้ทันดูไอ้ทันหน่อยครับ
ไอพี่พี่ของคนดี
เอ้ยใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ โอ้ตอนนี้ออนไลน์ออโต้พยายามบี้อยู่ครับฝั่งตรงข้ามเขามาตึงว่ะผมดาวไปแล้วว่ะอุ้ยแดง ทางด้านของทันวาที่เข้ามาขวาครับ โอ้ยมาโดน
ไม่ดาว
โอ้ยโดนว่ะเหลือ2 ตี
ไม่ดาว
โอ้ยโดนแล้วว่ะคนดู นี่มันเอาจริงแล้วว่ะ โอ้โห สูสีดูดีมา
มาเชียร์มา
คนดูเชียร์ใครเม้นต์มาเลยนะครับ อุ้ยไอ้ทันให้
ดาวดาว
ฮ่ากูได้เหลวน้อง
ผมอยู่
อุ้ยไอ้ทันโดนว่ะ
ร่วมกันพี่
อุ้ยเหลือ2-2ว่ะคนดู
แดงแดง
เกมแม่งตึงว่ะเกมแม่งตึงว่ะ เออเอาโต้เอาโต้น้องเอาดีๆเฮ้ยทีมเดียวกันทีมเดียวกัน เออใจเย็นใจเย็นออนไลน์หน่อยน้อง สูสีลุมก่อนแดงแดงแดงแล้วแดงแล้ว
แดงแล้ว
เอ้ยมึงยิงเราขาดเอ้ยแดงโอ้โดนออนไลน์ออนไลน์คนเดียว
ไอ้เด็ก300ไม่ดาว
ออนไลน์ไหวออนไลน์ไหวเชื่อพี่โอไหว ออนไลน์โอ้ย ตาสวย ลายสวย ออนไลน์เอาอยู่ มาดิ โอ้ยโอ้ย1-1เหลือ1-1เฮ้ย โอ้ อะไรวะตีมันโหดตีมันโหด โอ้โห
เลยภาพไว้
เกือบไปเลี้ยวเกือบไปเลี้ยว0422เขารู้22เฮ้ยซ้อนกันหน่อยเว้ยซ้อนกันหน่อยเว้ย แดง
ไปพี่
อุ้ยโดนว่ะ
ล่วงเว้ยไม่ได้ไม่ล่วง
โอ้ยจะดาวพี่โอจะดาว โดนลุมโดนลุมโดนลุม
ฟาโดนี่ได้ไงวะ
โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้โดนยับว่ะ เชื่อเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โห ไม่โหดจังวะดูดิมันนำแล้วว่ะ
อะไรอะเป็นตัวโอ้โหโดนทอนว่ะ
โอ้โหเอ้ยเศร้าอ่ะคนดูเศร้าว่ะแม่งโดนทอนเว้ย เฮ้ยไม่โดน แดง ดาว
แดงแดงแดง
ดาว
สวยแล้ว
สวยตัวเดียว
ไอ้พูดว่าเดียววะ
ตัวเดียวไอ้บอลฟ้า
แดงแดงแดง
ตัวเดียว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  ดาว
สวย
โอ้ย3-3ว่ะ โอ้ย มาเราดู3-3แล้วเอ้ยฝั่งนั้นไหวปะเนี่ย โอ้ยไหวว่ะไหวว่ะ
ขอโทษนะอุ้ยตกน้ำ
แดง อุ้ยพี่โอจะดาวทันหลังบ้านเต็มเลย
แดงแดง
สวยสวยสวยเหลือ2คนเหลือ2คน ย้อนบนกับพี่โอตัวหนึ่ง แดงล่างดาวล่างจะดาวทัน โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วโดดไปแล้ว
ลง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 
ไว้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไหนวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ดาว
ลงลง
เออโอ้ยสูสีว่า4-3ทอนยาวเลยบ้าทอนยาวเลยบ้าเพื่อน
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคน
เฮ้ย วัยรุ่นไหวป่ะวัยรุ่น เริ่มแล้วนะคุณเริ่มเรากลับมาพลิกนำแล้ว มาว่ะ
เดี๋ยวมาดิ
จะดาว ดาว
ไป ล่วงล่วงล่วง
จะดาว แจง ตอนนี้เราเจ็บตัวมาร์คต้มเจ็บตัวมาร์คต้มเจ็บ
ล่วงล่วงล่วง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว จะดาว
แดงแดงมาแดงมา
จะดาว
อุ้ยดาว
โอ้โหทันเอาไป3เอ้ยตอนนี้ยังไงสกอร์ถอดทันวาแบกนะคนดูฝั่งนี้ทันวาแบกโอ้โห เฮ้ยน้องมัน5-3แล้วไหวปะเนี่ย โอเคไหวนะอาจจะพลิกก็ได้อะไรอย่างงี้ มา
ล่วงล่วงล่วง
ดาว
เฮ้ย
อุ้ยโยนดูกับใครไม่รู้อ่ะอันนี้โหดอันนี้โหด
แดงแดงแดง เฮ้ยใครอยู่บนรถ ไม่มีใครอยู่
ดาวโอ้โหไม่ดาวอ่ะ ดาว ดาวไปสองครับปนูดาวไปสอง สยองขวัญน่ะ เออพี่โอมาแล้วจ้า
Skill cooldown อยู่
เออ เออ
เฮ้ย วิ่งมาโดนดิ
สวย แดง เออเหลือตัวเดียวน้องเหลือตัวเดียวออกขวาออกขวาเปล่า ออกขวาเปล่า จะดาว แดง แดง
แกไม่รอดแน่
แดงโอ้โห6-3
มาดิ
เฮ้ยอาการเป็นยังไงเนาะอาการเป็นยังไงอาการยังสู้อยู่ไหม โอเคโอเคสู้นะเว้ยสู้นะเว้ยมาดิมาดิ ดาว
ร่วมหนึ่งร่วมหนึ่ง
ดาว
ไป
อุ้ยไอ้ทันดาวไอ้ทันดาวตัวตึงดาวว่ะ ตัวตึงทันวาดาวว่ะคนดู อะไรดิอะไร
แดงแดงพี่เจ็บมาก
โอเคโอเคโอเคเจ็บไปปะไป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 มาหายโต้มาหายโต้มาหายโต้
พี่อยู่ผมสองตัวเลย
แดง กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เจ็บกัน
อุ้ยไม่ดาวว่ะ อุ้ยไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ดาว เฮ้ยโดน
แดง
เอ้ยชิบหายแล้ว2-2เฮ้ยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
แดงแดงหลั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 ง
เอ้ย เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยตัวเดียว อุ้ยสวย มาเลยออกมาช่วยออกมาช่วยโต้ไปช่วยโต้ด้านซ้ายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1-1 1-1 อุ้ย
แดงแดง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวนสวนเหมือนกันสวนเหมือนกันสวนเหมือนกัน
อะไรปั๊มยาก่อนมียาไหม
ถ้าเราชนะคือชนะเลยถ้าเขาฝั่งเขาชนะต้องไปต่อทันว่าไงน้อง
ไหวชิว
โอ้ยหายเหมือนกันแล้ว เอาแล้วไง
เต็มเหมือนกัน
ออนไลน์วัดเหลี่ยมเปล่า เฮ้ย1-0มีแก้มีแก้
มีแก้ไงมีแก้
โอ้โห1-0 1-0เอาว่ะ1-0มาคนดู1-0เราขึ้นนำก่อนอุ้ย
มีแก้มีแก้
สวยปาคนดูต่อไปเกมที่2คือเล่น2ใน3คือ2-0คือจบเลยนะมาพร้อมนะมาลุย เฮ้ยตานี้เอาดีๆนะครับตานี้เอาดีๆนะ
ของอยู่นี่
มาก็ดูครับเกมที่2นะครับ มาว่ะ
ลงหนึ่ง ลงหนึ่ง
อุ้ยไอ้ทันมันโหดจังวะ
ไปแล้วเปล่า
เออโปเปล่าวะ
โยหกเหรอ
โอเคพี่เคลียร์ตัวนี้ก่อน
เจอหรือเปล่า
แดง
เบอร์สองอ่ะเออตัวนึง แดง
ออกไปแล้ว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  มาว่ะ มาว่ะ
เฮ้ย
มาว่ะ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยทีม3-3ดาว
มาดิ
แดง แดง จะดาว จะดาว ดาว เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว แดง แดง
เฮ้ย
น้องมาผิดหลังแล้วหลังคาเรือนน่ะ ที่น้องบุกมาโดนรอบนี้7-0
เออรอดู
เอางี้ถ้าพวกเอง7-0เนี่ยพวกเองเต้นไก่ด้วยนะโอเคไหม
คนแล้ว
<laughs> เอาตอนนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามแบตจะหมดนะมาว่ะครับผู้ชม
เฮ้ย
แดง อยู่ในบ้านหนึ่งอยู่ในบ้านหนึ่งแดง
กูเหรอเองอะหลงกูเหรอ
ดาว เอาว่ะคนดูเอาว่ะ
ตีไอ้หน่อยพี่
ดาว มาว่ะเหลือตัวเดียว
ได้มาหน่อย
ตัวเดียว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 อยู่ไหนอยู่ไหน เอา
แดงแดงแดง
แดง
แดง
อุ้ย ตึงเหรอ ตึงเหรอ ตึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่ดาวอ่ะรอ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 จองอาทิตย์เลยจองอาทิตย์เลยจอนเนี้ยจองอาทิตย์เลย แดง
แดงแดง
แดง ไม่น่ารอดนะไม่น่ารอดนะน้อง มาดิ เฮ้ยไปไหนวะ
มือกลับไป
แดง
ไม่โดนหัวเลยอ่ะ
อุ้ยมันไม่ดาวอ่ะ
เอาอะไรมาวะเนี่ย
ถึกเกิดถึกเกิดโอ้โหนี่ไง
โอ้โห ลวก
นี่ไง
ไหนอ่ะ โอเปล่า
2-0มาทุกผู้ชม2-0แล้วมาให้ลุยกันต่อครับเราต้องเอา7-0นะ แดง
ไอพี่ผมหลงฝูงพี่ผมหลงฝูง
แดง แดง
หลงฝูง แดงอุ้ยโดน
อุ้ยโดนนะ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 ระวังด้วยระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
โอ้ยไม่ล่วง
ผมไม่ดาว
ล่วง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 
แดง
โอ้ยรีบอย
แดง สถานการณ์ตึงเครียดว่ะ ไม่ดาวว่ะ โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเหลือสองคน
แดงแดงทันแดงตัวนี้แดงตัวนี้แดง
นี่แดงพี่ตรงนี้แดง
อยู่กับพี่โอสองว่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อน
หาพี่โอก่อนเว้ยลูกติ๊กตามาดิ
ดาว ดาว <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วน้อง แดง
ก็แดง
โอ้โห 3-0เอาละครับตอนนี้เขามีการวางแผนนะ ไป แผนของเราคือเดินสี่
เดี๋ยวดูสเต็ปงูเขียว
ดาว แดง
แดงแดง
จุกก่อนจุกรอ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  จุกอยู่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  เฮ้ย อุ้ย แดง อุ้ยโอ้ดาวโอ้พี่โอดาวอ่ะพี่โอดาวอ่ะน้องโอ้โห
แดง
นี่ไงนี่ไงเฮ้ย
เอง
เฮ้ย
ถ้าแดงเหรอ
เฮ้ย ยังไงครับตอนนี้เหลือฮันวากับทางด้านของ
แดงเหรอ
ออนไลน์ เอาแล้วไงออโต้ล้มครับ โอ้โห โอ้โห
ไม่ตกตั้งอยู่
โอ้โห โอ้โหดาวไปหนึ่งครับเดี๋ยว2-2โอ้ธันวาผิวเหลือเกินครับ โอ้โหธันวาผิวเหลือเกินครับ
เฮ้ย
เหลือ2-1ครับ
โอ้ยพระเจ้าไม่ทอด
โอ้ธันวาจะไหวหรือเปล่า 4-0 หรือเปล่าวินนี้ แดง เฮ้ย เอาดีๆ 1-1 ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะหายใครจะจาก โอ้ 4-0ครับธันวาคัดให้โอ้โห
ธันวาเอาจัด
มาว่ะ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 อุ้ยมันหลุดมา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 ตัวหนึ่ง
ผมหายพี่ผมหายโอ้ความยาวความยาว
อุ้ยดาวโอ้แม่งพี่โอโดนชื่อมันไม่ดาวว่ะหนอชิบหายแล้ว 7-0 เราอุ้ยสวย
เอาไปดิเอาไปดิ
3-3 3-3ระวังระวัง 3-3 แล้ว เป็นกลุ่มไว้เป็นกลุ่มไว้
ถ้าได้มันไม่มันโอเคกัน เฮ้ย
โอ้โหเอาว่ะ
เจ็บ
เอาว่ะ
จะไปนี่ดิ
เอาว่ะ 70จะได้หรือเปล่าโอ้ เหลือแล้วนะน้องออโต้คนเดียวอย่างนี้ยังไง 3-1โอ้โหอุ้ยออโต้โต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  โตโตโต
โอ้ขัดให้
ออโต้ขัดให้ ออโต้ครับ
ทำไมเป้ามันไม่ขึ้นอ่ะ
มานะผู้ชม4-1มาปิดสกอร์เป็น 7-1 เลยป่ะ 7-1 เลยป่ะคนดู 7-1 เลยป่ะกดไลค์หน่อยนะคนดู 7-1 อ่ะมา แดง
ไอโต้
อุ้ยมัน
ไอโต้เกมเด้ง
เฮ้ยพี่โอโดนพี่โอโดน พี่โอโดน
ขอบคุณนะ
ตีครับพี่
พี่โอโดนพี่โอโดนเฮ้บ เฮ้บ
อุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย สวยสวย เฮ้ยชายใจเย็น
ดาว เออ เอ้ยมันจะเอาพี่โออย่างเดียวเลยมันจะเอาพี่โอก่อนไว้พวกเนี้ยมันวางแผนมา ไอ้ดานไอ้ดานช่วยพี่โอหน่อยดาน
ขึ้นมาขึ้นมา
แดง
แดงแดงแดง
แดง
แดงพี่แดงแดงแดงทุกตัวเลย แดงทุกตัวแดงทุกตัว
สวยสวยสวย แดง แดง
เอ้ย อะไร อะไร
นัดเดียวตัวเดียวนัดเดียวตัวเดียว แดง
แดง แดง
แดงนี่ไงนี่ไงนี่ไง5-1ไง
มาดู
แดง 5-1 5-1คืออย่างนี้คุณจะคัดไว้หรือเปล่าครับน้อง
เร็วให้ทุกคนแล้ว
71ไป
ๆมาว่ะมาว่ะมาว่ะ 5-1นะเพื่อน พี่โอมาหลังพี่โอมาหลังมันแจ้งกันแล้ว แดง แดง
ไอ้โต้ไอ้โต้เดินไปก่อนเลย
ไอ้โต้ไปไหนไอ้โต้ไปไหนแล้วมันหลุดเหรอเอ้ย
มีเกมพี่ยืน
แดง
โต้ยืนรอ ทำไมพี่ไม่ไปวะ
แดง แดงแดง
ไปแล้วไอ้โต้ ก็เลยปุ่มเลยไอ้โต้
แดง
เก่ง เฮ้ยเดี๋ยวชุบพี่เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบตามหน่อยตามหน่อย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
แดงไว้
ไอออโต้ทำอะไรอ่ะ มาว่ะ
เดี๋ยวไอ้โต้
มาว่ะ มาดิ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 เปิดล้างทองแล้วมา แดง แดง แดง
เกมร่วง
แดง
มาดิ ไอ้ไม่ตุยสักตัวเลยวะ ว่า
ใจเย็นไม่ได้ตอนนี้ใจร้อน
เอ้าไอ้โต้ตายวงไอ้โต้ตายวง
พันโอ้โห6-2แล้วครับท่านผู้ชมในเกมที่2โอ้โหมันว่ะมันว่ะ เกมนี้อาจจะขาดหน่อยนะ มาแล้วผู้ชมเดี๋ยวเราจะปิดสกอร์เลยนะ จับพี่โอก่อนเหรอยากนะ ยากนะ ยากนะ
พี่มันเอา
แดง อยู่ไหนน้องอยู่ไหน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  ไอ้นี่ตึงร่วง ไอโอเอาให้ไอโอเอาให้ เฮ้ยแดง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  แดงแดงแดง แดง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  ดาวไปสองดาวไปสอง เฮ้ยผมเปิดโปรวิ่งเร็วหรือเปล่า แดง แดง เป็นยังไงล่ะครับน้องถึงมาบิดมอไซค์หน้าบ้านพี่ ยังไง ผิดบ้านแล้วเฮ้ยหนอกว่าผิดบ้านแล้วโอเคครับน้องๆฝั่งแบบเด็กแว้นก็แพ้ไปนะครับแพ้ก็คือแพ้แพ้ต้องหน้าขาว ทีมที่ชนะมารับรางวัลครับคนแรกคุณจะใส่ใคร โอ้มาใกล้ๆครับกล้องมาดูใกล้ๆครับคนนี้จะโดนครับ
เบาๆ
โอ้เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ <laughs> งงครับงงมาคนที่สอง ต่อไปออนไลน์ครับคุณจะใส่ใครครับ
ใส่เตจราจรครับ
เตจราจรครับเรียบร้อยครับเตจราจร
หอมมากเลยครับ
คุณเตจราจรรู้สึกไงครับคุณเตจราจร แป้งเข้าจมูกคนต่อไป คุณเอาใครครับ คนชื่อกัปตันโดนครับ คุณรู้สึกไงครับคุณที่แพ้ครับ
แย่ครับ
รู้สึกแย่ครับโอเคต่อไปพี่ ONAMO นะครับไอ้นี่นี่มันปากดีเลยมันบอกเพื่อนไก่ไก่ไก่ อันนี้ต้องเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ
โอ้ โหเดี๋ยวมือเลย
คุณชื่ออะไร
ชื่อเบมครับ
เบม
ครับ
คุณว่าทีมผมไก่หรืออะไร
กากเหมือนเดิมครับ
ปากดีอย่างนี้ก็ หลับตาครับ รู้สึกไงทีนี้ คุณรู้สึกไงทีนี้ไก่ไหม
ไก่เหมือนเดิมครับ อยากต้มไก่พอดีเลย
ไก่เหมือนเดิมไอ้นี่ปากดีเดี๋ยวรอบหน้ามาเนี่ยอาจจะต้องโดนนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนบ๊ายบาย